สวัสดีค่ะ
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 ฮัลโหล เพื่อนอะอยู่ไหน <laughs> ไม่มีใครเลย
ตอนนี้
ยังไม่ถึงไหน
ตอนนี้เรามาที่บุรีรัมย์
ค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงจอดรถตรงปูนเรือนจำนู่นแล้วค่อยๆเดินไปหาสนามช้าง ช้างกูอยู่ไหน
ช้างอยู่ไหน
ช้างกูอยู่ไหน ยังหาสนามช้างไม่เจอเลยค่ะ
อันนี้คือซ้อม ยังนักวิ่งยังมาไม่ถึงซ้อมก่อน โอเค เราต้องเดินประมาณ2 กิโลก่อนนะคะ จอดไกลนิดนึง วอร์มไปในตัว อันนี้เราย้อนว่ะ ย้อนทางเข้าเขาบอกอีก500 เมตรถึงเส้นชัยเรามาก่อน เราไปเส้นชัยแล้วเดี๋ยวไปจุดปล่อยตัวอีกจุดหนึ่ง ตอนนี้ก็ทีมงานกำลังเตรียมตัวกันอยู่นะคะ กองเชียร์มีทั้งนางรำมีโรงเรียนต่างๆ ซ้อมเต้นกันอยู่สนุกสนานคึกคักเลย ตอนนี้ elite เปิดตัวมาแล้วมาราธอนดีจังเลยอ่ะเขามีจอใหญ่ด้วยนะให้แบบว่าคนเห็น
ครูชำนาญการโรงเรียนพนมขันพิทยาคมนะครับอำนวยการแสดงโดยท่าน นายอำเภอ
ว่าแบบนักวิ่งวิ่งไปถึงไหนแล้วอ่ะ
ตำบลกลาง อำนวยการแสดงโดยนะครับท่านนายอำเภอกิติ
และตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดรับส่งแล้วนะคะ เขาก็จะมีจุดจอดรับส่ง shuttle bus นะคะ station ซึ่งแถวยาวจังเลย ก็คือเราอ่ะมาทางเส้นชัยแล้วก็เดินย้อนมา ตอนนี้ก็คืออยู่หลังสนามฟุตบอล หลังสนามฟุตบอลเขาก็จะมี จุดรับส่งรถบัส รถ นั่นแหละ เพื่อที่จะไปจุดปล่อยตัว โอเคค่ะ เผื่อเวลากันมาแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะมา ใช่ไหมคะพี่ไอคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้คือหน้าเนอเลอะเลือนหมดแล้วก่อนจะเดินมาคือระยะพอดีแล้วค่ะ หมดแรงแล้วค่ะ
ที่กินไว้ตอนเย็นเป็นไงคะ
หมดแล้วต้องเติมใหม่แล้วหิวแล้วทุกคน
โอเค นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะ จุดรับส่งรถนะคะ
คุณผู้ว่าไม่มา
คุณผู้ว่าไม่มาคะ
ไม่ทราบครับคิดว่าไม่มาครับวุ่นนะวุ่นอยู่ที่กท
โอเค
10K หรือ 20K
10ค่ะ ระยะเดียวกันไหมคะ
ยังมี 21 กิโลหลงเหลืออยู่แถวนี้ไหมจ๊ะนักวิ่ง
โอเคเราไป
21 กิโล
เราก็ขึ้นรถเป็นรถแดงนะคะ รถแดง
แดงขอห้อยโหนได้ไหมคะตึ๊ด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 
โอ้ยโห ยังไงเป็นแรงเยอะนะคะ
ตึ๊ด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  หายใจติดขัดค่ะ สิทธิอ่านเลย
เข้าเสร็จแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอเคค่ะ แก๊งร
รถแดงในตำนาน
ถแดง แก๊งรถแดงค่ะ
กะปีลงก่อนค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวต้องรอรถจอดก่อนดิฉันเคยกระโดดลงแล้วก็คว่ำลงไปเลย เคยเปรี้ยว
ไม่ไรหมออยู่ตรงนี้ไงหมอไม่รับรักษาก่อน
มาแล้วก็จะถึงสนามก็จะถึงสนาม
โอ้ยผมเสียทรงหมดแล้วนี่เข้าตรงนี้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราต้องฝากกระเป๋าก่อน
ตึบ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 เนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะมากินตรงนี้
เราต้องมาเอ็กโปอะไรตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรในชีวิตนี้
ไปค่ะ
แหม
ไปค่ะ ไปค่ะ เข้าสนามก่อนนะคะ ในที่สุดก็เข้าสนามได้แล้วค่ะ เราก็ฝากกระเป๋ากันก่อนนะคะ จุดรับฝากกระเป๋าอยู่ใต้สนามแข่ง มี ป้ายบอก เดี๋ยวเราฝากของกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเอาที่เส้นชัย จุดปล่อยตัวกับจุด finish อยู่คนละที่กัน โอเค ฝากกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เรามีเวลาอีกประมาณ50 นาที ในการเดินเล่น อยู่ในสนามนะคะ เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวหาห้องน้ำก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปใน
หาน้ำกิน
ใช่ไปในจุดปล่อยตัวเลย แล้วก็จะปล่อยตัวกันในสนามแข่งรถ มาแล้วมาแล้วเข้ามาในสนามเรียบร้อยแล้วนะคะ คือคักมากเลย เดี๋ยวเราจะไปปล่อยตัวกัน โอ้ วันนี้อากาศดี เย็นสบาย เดี๋ยวเราอ้อไปรอเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ20 นาที25 นาทีประมาณนั้นครึ่งชั่วโมง คือคักคือคืน
โอ้ยตื่นเต้นนะคะ ในที่สุดเราก็ได้กลับมาที่สนามช้าง International Circuit again it's great สู้ๆค่ะ
คึกคักมาก โอเคเดี๋ยวเรา นี่ไงเขามีน้ำค่ะน้ำเพียบเลย กินน้ำก่อน อันนี้พาน้องมาวิ่งด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะน้องมาวิ่งด้วย
เคยวิ่งมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครั้งแรกค่ะพ่อเขาวิ่งฟูก็เลยออกมาวิ่งด้วย
โอ้โห นี่เตรียมวิ่งเลยนะคะเนี่ย
บ๊ายบายพี่ก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาแล้วเหลือแล้วเหลือ5 วิแล้ว
ไหนครูอยู่ไหนครูอยู่ข้างหลังครูอยู่ข้างหลัง ครูอยู่ข้างหลัง ไปค่ะปล่อยตัวได้เลยค่ะ ตอนนี้ระยะ10 กิโลกำลังจะปล่อยตัวแล้วครูอยู่ข้างหลังสวยเลยเนาะ ไปค่ะกิโลไปค่ะบุรีรัมย์10 กิโลค่ะ
หาทางวิ่งเอาเอง
เป็นการปล่อยตัวเป็นการปล่อยตัวที่มีผู้อยู่ข้างหลังไล่ตามอยู่ข้างหลังนี่นะคะ เอ๊ เอายัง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  เอายัง
เอาเริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาไปค่ะลุยลุย
ค่ะลุย
เดี๋ยวยังไม่ <laughs>
จับเวลาจับเวลา
ขอหาพื้นที่
โอ้คนเยอะเลย ยังไงเนี่ยเราจะเริ่มกันยังไงวะเนี่ย
ยังจะไปยังไงแล้ว
เราจะไปกันยังไงดีนะ มันไปไม่ได้อ่ะ ค่อยๆมุดนะคะค่อยๆมุด ค่ะคึกคัก
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้คือ
แต่ว่าจะเก็บโทรศัพท์แล้ว
ยังขยับไม่ได้เลยเดี๋ยวค่อยๆไปนะคะ 14,000 คนเป็นระยะมินิมาราธอนเป็นระยะที่เยอะที่สุด คนแน่นมาก กิโลเมตรที่2ยังไม่ออกจากสนามนะคะ เจอกองเชียร์2กองแล้วอันนี้เป็น โซนภาคใต้ โอเค เรากำลังจะ ม้วนออกแล้ว ม้วนออกสักทีไปะ โอปแก๊ปนั่งสาย จุดให้น้ำแรกประมาณ2 กิโลครึ่ง ค่ะมีน้ำเปล่านะคะ ยังอยู่ในสนามอยู่เลยอะเมื่อกี้ไปเต้นกำลังสไตล์มา สวัสดีค่ะคุณลิลลี่ค่ะ
เขินจังเลยค่ะสนามนี้
เธอถือน้ำวิ่งเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะยังกินไม่ทันค่ะถือไปก่อน
ผ่านมาเกือบ5 กิโลถึงจะได้ออกมาจากสนามนะคะ สนามแข่งรถตอนนี้เราจะออกไปที่ถนนใหญ่กันบ้าง ยาวเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้ แต่ได้อยู่ตอนนี้วิ่งเพจ6 ครึ่ง ตรงจุด checkpoint จะมีจุดปฐมพยาบาลนะคะ ตอนนี้เริ่มออกที่ถนนใหญ่แล้วเขาก็จะมีการประดับเป็นแบบแสงสี สีสันสดใสเป็นไฟนีออนนะจ๊ะ
สู้ๆครับสู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับสู้ๆ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกท่านเลยนะครับ ช่วย สู้ๆครับใกล้ถึงแล้วสู้ๆครับสู้ๆครับเส้นชัยใกล้ถึงแล้วนะครับสู้ๆครับ สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับเราเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกท่าน
ตีมือกันหน่อยตีมือกันหน่อย ใครตีมือกองเชียร์ขอให้ ร่ำขอให้รวยนะครับ ใครตีมือกองเชียร์ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้วิ่งเข้าเส้นชัยด้วยพลัง
กองเชียร์เยอะมาก เยอะไปไหนเนี่ย สุดๆ ตอนนี้เราก็มาประมาณกิโลเมตรที่ 6 นะคะ ก็ออกมาตรงเส้นถนนใหญ่ละ งานนี้คือ ปิดถนน 100% ไม่มีรถแม้แต่คันเดียวโผล่ออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็ความน่ารักของอันนี้ก็คือไฟนีออน เสาไฟนีออนอันเนี้ยมันหมุนได้ แล้วก็เป็นรูปแบบ ชิงช้าสวรรค์อย่างเงี้ย เป็นรูปไดโนเสาร์ก็มีน่ารักดี เหมือนบรรยากาศเหมือนแบบเอ้ยเราเป็นงานวัดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ก็อุ๊ยแล้วก็มีพลุด้วย ซึ่งพลุอันนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรา มันเป็นพลุการปล่อยตัว 5 กิโลฟันรัน ทุกการปล่อยตัวจะมีการจุดพลุนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง อันนี้ก็จะเป็นงานวิ่งนะคะ night run ที่ได้มาตรฐาน Gold Label ของประเทศไทยของโลกด้วยนะคะ นี่ คุณพ่อเอารถเข็นมาเข็นลูกน้อย อยากจะบอกว่ากองเชียร์มาทุกกิโลเลยอะ บ้านโคกใหญ่เหรอ อันนี้เป็นจุด checkpoint นะคะ แขวงทางหลวงบุรีรัมย์ประมาณกิโลเมตรที่ 7 โอ้โห ช่างภาพเยอะจัง ยูเทิร์น 7.4 ยูเทิร์นกลับแล้ว รู้สึกว่า เส้นนี้มันจะ มาบรรจบกับ 21 โลด้วย คราวนี้วิ่งลงไปยาวๆเลยค่ะ มันเป็น ทางลงไปแล้ว ไปเลย นี่นะช่างภาพอะ หยุดแซงไปแซงมาเป็นพักๆคือ
ก็คือแบบ มัน
ยังไงคะคุณลิลลี่คะ
กินบรรยากาศค่ะ
ค่ะเราก็แซงกันไปแซงกันมานะคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนคุณหยุดรอดิฉันเลยนะคะเนี่ย
เออเราไม่รีบค่ะ
ไม่รีบนะคะ
ชิ
ตอนนี้
ลๆเพราะว่าไฟสวยมาก
ประมาณเกือบ8 กิโลแล้ว อีกนิดเดียวถึงละ
ใช่
เร็วจัง
ใช่นี่ต้องถามมือใหม่
เพลินเนาะ เป็นไงคะสนามแรกของบุรีรัมย์
ดีเลยครับ ต้องพูดยังไง
หายใจก่อนค่ะหายใจหายใจค่ะ
ดีครับ
หายใจค่ะบรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
ดีครับ
ดีครับ
บรรยากาศดี
อะไรแบบไฟ
ยังไง
น้ำอากาศเย็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไฟสวย คนถ่ายน่ารัก
อยู่เป็นยูเทิร์นกลับมาแล้วเนี่ยช่วง21เจอกับนักวิ่งฮาล์ฟมาราธอนหลายคนเริ่มมีอาการ เป็นตะคริว เขาก็มีเนี่ยจุด ปฐมพยาบาลอยู่อย่างนี้เลย ตอนนี้นักวิ่งมากันเยอะยังคะปฐมพยาบาล
อ๋อเยอะแล้วค่ะมาเรื่อยๆเลยค่ะ
อาการส่วนใหญ่เป็นอาการแบบไหนคะ
อ๋อส่วนมากก็จะปวดตามน่องขาค่ะปวดตึงเฉยๆยังค่ะ
อาการหนักๆยังไม่มีเนาะ ยังไม่มีนะคะโอเค นี่นะคะ มา2 กิโลเมตรสุดท้ายเป็น2 กิโลเมตรสุด entertain โอ้ยอะไรเนี่ย ไปทางไหนดี มีทางเลี้ยว โอ้ยกับเวทีคอนเสิร์ต มีไดไอซ์ด้วยอ่ะ โอ้โห อย่างมันอย่างมัน
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ สู้ๆนะคะ ข้างหน้าคือเส้นชัยนะคะ ไปต่ออย่ายอมแพ้ค่ะ สู้ๆค่ะ สู้ๆนะคะ ฝากจุดเชียร์ที่17พัฒนาบอปิดด้วยนะคะ สู้ๆนะคะทุกท่าน
ไปเล่นข้างหลังข้างหลัง โอ้โห จับมือหน่อยครับพี่ เอามาเต้นกับเขาเฉยเลย
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เข้าสู่เส้นชัยอย่างปลอดภัยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาในธีมอะไรคะ
นางฟ้ามาวิ่งฉลอง Gold Label ค่ะ
Gold Label นะคะ วันนี้วิ่งกี่โลเอ่ย
Half ค่ะ แต่ว่าโดนตัดออกเพราะว่า cut off
อ๋อ โอเค แต่อันนี้ก็มา
ค่ะ ค่ะ
ยากไหมคะชุดนี้
ขา
วิ่งยากไหมคะ
ไม่ยากอะค่ะ เบา
เบาใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนางฟ้ามาฉลอง Gold Label นะคะ ต้องถือถ้วยงี้วิ่งไปตลอดนะคะ
ค่ะ
โอเคจะถึงแล้วค่ะ
ค่ะ
โลเดียวโลเดียว
ขอบคุณค่ะ
นี่มีนางฟ้าด้วย นี่ค่ะ 500 เมตรค่ะ โอเค เราไปกันดีกว่านะคะ 500 เมตรสุดท้าย ชั่วโมงนิดๆ โอเค อากาศดีค่ะ วิ่งสบาย ไปดีกว่า โอเค ไปค่ะ เข้าเส้นชัยอะค่ะ เข้าพร้อมกัน3 คน
มาเลยครับ ที่บนนอนครับ1 ชั่วโมง22 นาที finish
ยินดีด้วยครับ
มาจ้า มาจ้า
คุณโสพลคุณพล
จบแล้ว จบแล้ว ขอบคุณครับ
คุณนาวลิตครับ คุณนัทดนัยคุณสุวินัยครับ
จบแล้วไปกินข้าวหน้าเป็ดได
คุณอนุชิตคุณเสถียร
้ มาเลยวู้
โอ้โห
จบแล้วแล้วสวยๆสวยๆ1
สุดยอดค่ะ เก่งมาก
ชั่วโมง22 นาที finish
มา เออ
ยินดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดครับจ็อกมาจ็
สุดยอดครับ
สวัสดีค่ะ
อกมา
จ็อกมา
ยังอยู่ sub 4 อยู่ยัง
มาค่ะ
sub 4อยู่
โอเค เข้ามาแล้วนะคะ สบายสบาย ไปรับเหรียญกันดีกว่า นี่ค่ะ ได้แล้ว10 กิโล เย้
จะถ่ายภาพกับ รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะถ่าย photobook ก็ได้นะเชิญเลย
อันนี้ก็คือ street food
Mister Philip Aros where are you? <laughs> ตอนนี้ภรรยาและลูกมารอแล้วครับมิสเตอร์ฟิลิป
ตื่นตาตื่นใจตรงนี้นี่แหละก็คือ
เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณพี่ที่ได้อาหารไปทานอร่อยไหมครับคุณพี่
อาหารการกินที่อลังการ ว้าว อันนี้นะคะลูกชิ้นยืนกินนะคะ อันนี้โรงแรมอามารีมีอะไรคะเนี่ย อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว
เป็นหมี่คุกค่ะ
อะไรคะเป็นหมี่คุก หมี่คุกอ๋อหมี่คุกนะคะ โอเค ต่อมาเป็นไก่ทอดพวกข้าวมันไก่ทอด
ไก่เนาะ
เธอเราสามารถที่จะแบบว่ากินได้3 จานเลยนะ เออ อันนี้ก็มีข้าวกะเพรา ข้าวผัดหมู โอ้โห แชมป์ข้าวมันไก่ให้อลังการมาก ข้าวมันไก่ ร้านเคบับไก่ เฮ้ย เคบับก็ดูดี <laughs> เคบับเจ้าแรกในบุรีรัมย์นะคะ โอ้โห แน่นๆเลยนะคะ นักวิ่ง มีอะไรอีกอ่ะ ข้าวผัดหมูขนมจีบ เฮ้ย ขนมจีบเกี๊ยวซ่าคนต่อคิวเยอะมากเลย พี่ไอ ฮัลโหล โอ้โห คนนี้มาเร็วไปเร็วผมอีกทีกิน
เรียบร้อย
ลูกชิ้นนั่งกินเรียบร้อยเป็นไงบ้างคะ
นั่งกินแล้ว โอ้โห เหนื่อยเนาะ แทบขีดเหมือนกัน
ยังไงบ้างของเรา
ของเราก็
10 โล
10 โล 54
54 นาท
542อะไรอย่างเงี้ย 54 นาที
ี
เหนื่อยเนอะ
แต่ว่ากว่าจะฝ่าฝูงชนมาได้
โอ้โห ก็พอสมควรนะ กว่ามันโลกว่าๆแล้วเราก็ตัดออกขวา นั่นก็คือค่อยๆเก็บได้
โอ้อยู่ในสนามนี่ยากมากเลยนะ กว่าจะมุด
5 โลกว่าจะออกไปได้อะ
5 โลแรกคือคนเยอะมาก
คนเยอะเราก็แบบค่อยๆทดไป แต่มันดีว่ามันมีแบบเนินซึมมันขึ้นแล้วมันก็มีลง
ไอตอนลงเนี่ยปื๊ดเลย
ลงนี้เรากดเลย 51 51 51เลยคุณผู้ชม
ปื๊ดเลย ได้ค่ะ แล้วเป็นไงคะ ตอนนี้ลูกชิ้นของเรา
เรา มันน่าจะร้อนหน่อยเนาะ <laughs> ใดๆคือมันไม่ค่อยร้อน
แต่เรามี 3 ชามแน่
ก็โอเค ใช่ๆอันนี้เราอีกเยอะเลยเดี๋ยวค่อยๆเก็บแต่ตอนกินไม่ค่อยลงนะ
ได้
เหนื่อย
พูดถึงบุรีรัมย์กันสักนิดนึงเป็นไงบ้างกับงานนี้คะ
ชอบมันก็คือความทรงจำนะแบบเรามามาราธอนแรกที่นี่2 ปีที่แล้วคือความประทับใจว่าแบบเฮ้ยกองเชียร์เขาก็ตั้งใจเชียร์แต่แบบเราตั้งใจวิ่งอะขอโทษทีเราไม่แท็กมือกับเขามันบรรยากาศมันดี ทุกอย่างคือเขาปิดถนน 100% ซึ่งมันหายากมากในประเทศไทยที่จะเป็นแบบนี้นี่คือความร่วมมือร่วมใจของชาวบุรีรัมย์แล้วเขาน่ารักอะจัดการก็ดี
100% อ่า โอเคเดี๋ยวเราจะชิมลูกชิ้นยืนกินนะคะตอนนี้เรานั่งกินอยู่ค่ะ
นั่งกิน
อืม
<laughs>
กรอบมาก
กรอบ
กรอบมาก
ถ้าร้อนหน่อยจะไหน
ถ้าร้อนหน่อยจะอร่อยแต่อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันโอเคจบการรีวิวเพียงเท่านี้บุรีรัมย์มาราธอนอร่อย <laughs> ถ้ามานะคะต้องเตรียมตัวเรื่องของการเดินทางเข้าสนามเพราะว่าสนามที่เนี่ยเขาปิด
อร่อยแล้วค่ะ อร่อย
100% เพราะฉะนั้นเขาจะปิดถนนเร็ว
เราต้องดูว่าการเดินทางเราจะเข้าประตูไหนแต่ว่าแนะนำว่าให้มาก่อนเวลาสักแบบ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเลยมาแล้วก็หาที่จอดรถโอเคต้องมองว่าศึกษาว่าใกล้ที่สุดเผื่อเวลาเดินเราจะได้มีเวลาที่จะซึมซับบรรยากาศงานเอ็กซ์โปเขามีของนู่นนี่ขายอะไรอย่างเงี้ยมามันจะได้ไม่โลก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 อ่ะแต่เกี้ยมาเราโลกโลกพอสมควร
ขนาดเรามาเร็วแล้วนะ
มาเร็วเราไม่มีเวลาเดินซื้อของจุกจิกจุกจิกเลยแต่ถ้าเกิดเราเป็นนักวิ่งเงี้ยเราอย่าใช้ขาเยอะ
อ๋อเหรอคะ
<laughs> เรามาซึมซับบรรยากาศมีโอกาสมายืดมาอะไรก่อนก็ดี
นะคะก็เป็นเทคนิค <laughs> ก็เป็นเทคนิคนะคะซ้อมแล้วก็เตรียมเรื่องของการเดินทางเข้าสนามด้วยนะคะก็บุรีรัมย์มาราธอนสนุกมากอากาศดีมากนะคะโอเคเราสองคนไปละไปกินต่อดีกว่านะคะเดี๋ยวไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย